อาปิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลาขยับไขมันเบิร์นไขมันกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันนี้เลี้ยงสามสาวนะคะ พี่ลิซ่าไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้มาค่ะ ใครพอมีเวลาเข้ามาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะสนุกสนุกในการ
ตูตูมีมี
ค่ะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ cardio สนุกสนุกนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนเลยค่ะ มาค่ะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็
แม่
เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยค่ะ
แม่
ค่ะ
ทำไมมีมีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตั้งตั้งมี
สลับกันใช่ไหม อ่ะค่ะ สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ พอได้ burn นะคะ squat ค่ะ วอร์มร่างกายก่อนนะคะ อ่ะสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะไปค่ะ เหมือนกระโดดแต่แม่กระโดด พี่ลิซ่ามาออกกับแม่ไหม มาออกกับแม่ เดี๋ยวค่ะท่าเดิมๆนะคะทำวนไปนะคะ นอนให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆไงค่ะเด็กๆ
สอง
ทำต่อเนื่องก็มีหอบอยู่นะคะ
ไม่ใช่ ลาดีเลย เอาใหม่
น้องลิลลี่ก็เดินไปเดินมาค่ะ แบบวันละนิดวันละหน่อยเพื่อสุขภาพของเรานะคะ แม่กาวของวันละนิดวันละหน่อยค่ะ
แม่แม่เป็ด
เลี้ยงลูกเรียกควบคู่กันไปนะคะ
เป็ดอะ ไอ้ดูก็แบบนี้จ้ะ ดูก็มาแบบนี้หมด
ต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะ
แม่ยาสูกินนม
เพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดค่ะ ทำได้ทุกที่นะคะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะ
เอ้ยแม่ยังมันไม่ทราบ
มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกไปด้วยค่ะ
เอ้ย
วันนี้เลี้ยงสามสาวค่ะวันนี้ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้เบิร์นพอได้ขยับนะคะ ทำวนไปนะคะ เพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปค่ะ
แม่ได้อยู่ที่สิบสาม
จ้ะ ทำวนไปค่ะ